หกร้อยสี่สิบ เมตร เจอกันข้างบน
ไดอารี่ปาแอ่ว
พิชิตยอดเขาจุดสูงสุดดอยอ่างขาง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไดอารี่จะพาทุกคนไปเดินขึ้นยอดดอยอ่างขางกันนะคะ ว่าแต่เจ้ายอดดอยที่พูดถึงเนี่ยไปทางไหนกันละเนี่ย สตาร์ทเอาจากจุดง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากลานกางเต็นท์ดอยอ่างขาง หรือว่าตรงที่เราเรียกว่าม่อนสนนั่นแหละค่ะ เดินเลยมาอีกนิดนึง มาทางค่ายทหาร แล้วก็จะมีทางเข้าอยู่บนค่ายทหารค่ะ จะเห็นป้ายอยู่ ระยะทางไม่ไกลนะสำหรับคนชอบการเดินขึ้นดอย แต่ก็ไม่อยากเหนื่อยมาก แค่ หกร้อยสี่สิบ เมตรเอง เดินสักพักเล่นเอาเหนื่อยนิดหน่อยก็เล่นเอาหิวใจเลยนะ เพราะว่าขึ้นมา ที่นี่วิวสวยมาก เห็นหรือเปล่า มองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ จะว่าไม่เหนื่อยเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ต้อง หกร้อยสี่สิบ เมตร แบกร่างอ้วนๆขาใหญ่ๆของเราขึ้นมาเนี่ย แต่ก็พอดีแหละ ถือว่าโอเคพอใช้ได้นะสำหรับไดอารี่อ่ะ ใครมาเที่ยวแล้วมีเวลาไม่มากอ่ะ ก็แนะนำนะขึ้นมาได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง ที่นี่มีไฮไลท์ด้วยก็คือน้องนี่เลย น้องสีแดง กุหลาบพันปีจ้า น้องจะออกดอกเป็นช่อๆเนาะตามต้นนะมองตามข้างทางอ่ะเดี๋ยวก็เห็น ที่นี่จริงๆก็ขึ้นมาได้ทั้งวันนะคะ ทั้งตอนเช้ากลางวันเย็น แต่วันนี้ feel ไดอารี่จะมาดูพระอาทิตย์ตกค่ะ เริ่มเดินขึ้นมาก็ตั้งแต่เย็นแล้วนะ ประมาณสี่โมงกว่า มาสักพักเดี๋ยวก็ถึง มารอดูพระอาทิตย์ตกสักนิดนึง เนี่ยแหละถึงแล้วจุดสูงสุดของดอยอ่างขาง เห็นไหมล่ะ วิวนี่แบบฮิวใจสุดๆเลย ขนาดขึ้นมาตอนเย็นนะเนี่ย แดดยังแรงนานจ้าเลย ก็แบบว่าต้องนั่งรอสักพักแหละ รอพระอาทิตย์เขาตกก่อน แต่ก็รอจนเย็นไม่ได้มากนะ เพราะว่าเดี๋ยวลงไปมันจะดึกซะก่อน ตอนนี้ก็เลยเอา feel แบบว่าเดินลงไปชมพระอาทิตย์ตกไป sunset ไปเลยละทีนี้ วิวได้อยู่นะ จริงๆเช้าๆอ่ะ ถ้าใครตื่นเช้าๆก็เดินขึ้นมาชมทะเลหมอกหรือว่าชมมาชมพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะ ในช่วงน้องมีทะเลหมอกก็เห็นว่าสวยมากๆเลย แต่ไดอารี่มาไม่เจอสักที งั้นก็รับ feel sunset ไปละกันวันนี้ ตอนนี้น้องกำลังสวยมากเลยพระอาทิตย์ รอน้องตกหลังเขาแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เดินต่อ โอ้โห พอเดินไปเดินมาพอมาถึงข้างล่างอ่ะเล่นเอามืดแล้วล่ะจ้า ถ้ามัวแต่ชมพระอาทิตย์ตกเพลินน่าจะดึกกว่านี้แหละ อือหือ พอลงมาถึงถนนใหญ่สวยมาก ท้องฟ้าทอแสงสีส้มใหญ่เชียว มาเที่ยวง่ายๆเลยนะที่เนี่ย จอดรถที่ลานกางเต็นท์ม่อนสนแล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึง ยังไงสำหรับคลิปนี้ไดอารี่ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี จ้า สวัสดีค่ะ